จังหวัดลพบุรีจัดพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนางสุวจี สิริปัญโญ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ข้าราชการอัยการศาลทหารตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจประชาชน องค์กรภาครัฐเอกชนร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะและถวายราชสดุดี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ทั้งนี้เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจสำคัญนานับประการอันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติทั้งด้านศิลปวัฒนธรรมการเมืองการปกครอง การศึกษาและการลูกเสือของประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เสด็จเสวยราชสมบัติในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด รายการสาระดีๆสนธยาศรีดีรายงาน สวัสดีครับ